อ่ะก็นนท์นี่นนท์เห็นใช่ไหมลูก นนท์เห็นใช่ไหมตรงนี้เป็นฐาน ตรงนี้คือเป็นฐานที่เขา
ก็จะจุดตรงนี้
แล้วเขาก็จะเอาบั้งไฟขึ้นมาพาดอย่างนี้
แล้วนี่ไว้ทำไม
ตรงนี้ก็จะ
อะไร
ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหางลูกหางบั้งไฟ
ถ่วง
หางบั้งไฟ
ไว้ล็อก
ใช่ไว้ยึ
เวลายิงก็ยิงแค่ตัวลูกฟ้า
ดตรงนี้ ยุงตัวนี้ขึ้นฟ้าแล้วก็แบบปุ้งขึ้นไป
ตัวนี้ก็อยู่ที่เดิม
นั่น นี่ดูเขาจะหางขึ้นไปแล้ว
นนดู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 
เขาจะหางไปแล้ว
ดูตรงนี้อ่ะ
หางบั้งไฟก็อยู่
นนดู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 นั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นดูนั่น นี่หาง
เห็นไหม
หางบั้งไฟก็จะอยู่ที่เดิม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมได้
อ่ะดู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 นนนดูนนดูก่อนลูกนนดูก่อนดูตรงนี้ก่อน ดูตรงนี้ก่อน
เขายัง
นนนนนมาดูเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาจุดให้ดู แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างตรงนี้